ครับก็วันนี้เริ่มต้นสัปดาห์ด้วย เช้าตรู่อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ 6:30 ครับ อากาศก็เย็นสบาย 18 องศา แจ๋วเลย ก็วันนี้ เริ่มต้นโปรแกรมด้วยการออกมาเดินนะครับ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ใส่หนักไปพอสมควร แล้วก็เมื่อวานนี้ก็เพิ่งวิ่ง long run มา เช้านี้ก็เลยจะออกมาเดิน Recovery สัก 2 กิโลนะครับ เดิน relax ไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นอาทิตย์ หนึ่งที่ต้อง ใช้พละกำลังสูง เพราะยังเหลืออีก 2 อาทิตย์นะครับ อาทิตย์นี้จะใช้พละกำลังหน่อยในการที่จะ โหมซ้อมนะครับ โหมซ้อม แล้วก็อาทิตย์สุดท้ายก็จะเบาๆแล้ว ก็ คงจะมีกิจกรรมตลอดทั้งอาทิตย์แหละครับ ในการเตรียมตัวไป มาราธอน โอเคครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วไปเดินดีกว่า เดี๋ยวมันจะหนาวมากกว่านี้ ตอนนี้หนาวมาก ไปครับ
ก็อย่างที่บอกแหละครับ วันนี้ออกมาเดิน Recovery เบาๆ หลังจากที่วิ่งยาวมาเมื่อวาน การเดินมันทำให้รู้สึกผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ โดยเฉพาะในช่วงเช้ามันทำให้สมองปลอดโปร่งไปได้ทั้งวันเลยทีเดียว ยิ่งในช่วงนี้อากาศดีด้วย มันทำให้การเดินของผมยิ่งสดชื่นไปกันใหญ่ ทำให้ร่างกายและจิตใจเตรียมรับมือกับเรื่องราวต่างๆที่กำลังจะเข้ามาตลอดทั้งอาทิตย์
ครับวันนี้ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งที่ออกมาวิ่งนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็ เย็นสบาย 20 องศา หมอกนิดๆ ไม่รู้หมอกหรือฝุ่นนะ แต่ก็ ลางๆ ซึ่งจริงๆผมก็ออกมาสักพักใหญ่แล้วแหละ ออกมาตั้งแต่ 6 โมง ซึ่งตอนนี้มัน 6:40 แล้ว พอดีฟ้ามันเพิ่งสว่างนะครับ ก็วันนี้เป็นโปรแกรม Interval ก็จะเป็นการวิ่งเร็วสลับช้ามีเดินด้วยนิดหน่อย ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามฟุตบอลในหมู่บ้านนะครับ ก็สังเกตดูก็จะวิ่งจากลายนี้ อ้อมไป 1 รอบ นี้แล้วกลับมาที่เดิม ซึ่งรอบนี้ก็ประมาณ ที่เห็นนะครับ รอบสนามนี้ ทำทางวิ่งประมาณ 300 เมตร ก็เคยวิ่งมาแล้ว วันนี้ก็เข้าโปรแกรมตรงนี้ด้วยเหมือนกัน ก็ อาจจะเป็นวิ่งยาวๆนะอาจจะไม่ใช่แบบเอาเวลาเป็นตัวกำหนดเยอะ ก็วิ่งตามความสามารถ 80% ของความสามารถตัวเอง วิ่ง1รอบแล้วก็เดินไปครึ่งรอบแล้วก็จ็อกครึ่งรอบแล้วก็กลับมา speed ใหม่อีก นะครับก็จะวนไปอย่างนี้ซึ่งวันนี้กะไว้ว่าจะวิ่งประมาณสัก10รอบ10เที่ยว พอได้เหนื่อย10เที่ยว ก็เมื่อสักครู่นี้ผมก็วิ่ง warm มานิดหน่อยแล้วเดี๋ยวก็จะ warm อีกสักครึ่งรอบแล้วก็ ออกตัวกัน ไปครับผมได้เวลาเชือดแล้วเราไปวิ่งกันดีกว่า ก็เดี๋ยวผมจะวิ่ง warm 1รอบ เพื่อให้กล้ามเนื้อมันพร้อม ปลุกกล้ามเนื้อให้ตื่นก่อน1รอบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยมา speed กัน อันนี้ก็ไปแบบชิวๆไปก่อน สบายๆ อากาศช่วงนี้ก็เอื้อสำหรับการวิ่งครับเพราะว่า เย็นช่วงเช้าจะเย็นๆสบายมากเลยวิ่งแบบชิลเลย ถ้าไป วิ่งมาราธอนตอนนี้ก็คงจะทำเวลาได้ดีพอสมควรเพราะมันอาจจะไม่เหนื่อยมาก มันจะไม่ร้อน แต่ถ้าวิ่งช่วงกลางปีจะ ร้อนมาก ตรงนั้นก็ทำให้การวิ่งเราก็ประสิทธิภาพด้อยลงไปด้วย อย่างนี้ โอเคครับเราไปวิ่งดีกว่า โอเคครับ วันนี้ก็วอร์มมา1รอบแล้วเดี๋ยวเราจะ เริ่มวิ่งจริงกัน <coughs> เราจะไปสตาร์ทตรงนู้นดีกว่า ต้นไม้ตรงนู้น มันเป็นทางตรงแล้วก็ น่าจะ เป็นจุดสตาร์ทให้เป็นจุดสตาร์ทและ stop ที่ดี เราจะไปเริ่มตรงนู้นดีกว่า ไม่ชอบวันพวกนี้เลยเพราะมันจะเหนื่อยมาก แต่มันก็ต้อง มีซ้อมบ้างนะครับเพื่อเปลี่ยน ลายกล้ามเนื้อการวิ่งแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศการวิ่งด้วย โอเค จุดสตาร์ทเราอยู่นี่ โอเคครับทุกอย่างพร้อมนาฬิกาพร้อม ก็เดี๋ยวเราจะไปวิ่งกันครับ ไปครับผม เจ้า โอเค รอบนี้ ใช้เวลาไป1 นาที 33 วิ ต่อ300 เมตร โอ้ ใช้ได้เลย พอเราผ่านจุดสตาร์ทมาแล้วเราก็จะเดินมาครึ่งทาง แล้วก็ jog ไปครึ่งหนึ่งแล้วก็สตาร์ทใหม่ จะวนอย่างนี้ไป10 รอบ อันนี้แค่รอบแรกนะเนี่ย ทำไมมันเหนื่อยจัง <sighs> ก็ต้อง อดทนครับ เวลาไปวิ่งกินมันจะได้ไม่เหนื่อยมาก มันเหนื่อยนะ แต่มันจะได้ไม่เหนื่อยมาก นี่ก็เลยต้องอดทนซ้อมมาก่อน โอเค ครับตอนนี้เราเดินมาครึ่งทางแล้ว เราก็จะ jog ไปครึ่งหนึ่ง พอเราไปถึงตรงนู้นเราจะสตาร์ทได้เลย ไปอีก ครึ่งทาง
ครับการวิ่งก็จะวนไปแบบนี้แหละครับ วิ่ง speed ยาว 1 รอบ 300 เมตร แล้วก็เดินไป 150 เมตรนะครับ แล้วก็กลับมา jog อีก 150 เมตร ก่อนที่จะสตาร์ทอีกครั้งหนึ่ง
นี่ก็เริ่มจะสูง
เราก็จะวิ่งวนไปแบบนี้จนครบ
มาครึ่งทางก็จะขึ้น
10 รอบครับ
พร้อมครับ 3 2 1 ไป รอบที่2ผ่าน เราจะวิ่งอย่างนี้อีก เหลืออีก8เที่ยว เหลืออีก8เที่ยวครับท่านผู้ชม โอเค ว่าเมื่อสักครู่นี้ก็ใช้เวลาไป1 นาที 34โดยประมาณนะครับ จะรักษา ความเร็วให้อยู่ในประมาณนี้ 30 ถึง 35 ไม่เกินนี้ในแต่ละรอบ ตอนแรกที่บอกว่าอากาศเย็นแล้วจะไม่เหนื่อย แต่ตอนนี้มันเหนื่อยแล้วอะ เหนื่อยมาก โอเคครับ รอบที่3 3 2 1ไปครับ เที่ยวที่4ครับ พร้อม 3 2 1ไป กำลังจะเริ่มเที่ยวที่5แล้วครับ ครึ่งทางแล้วครับท่านผู้ชม โอเค พร้อม 3 2 1ไป เที่ยวที่6กำลังจะเริ่มขึ้น เที่ยวที่6กำลังจะมา พร้อม 3 2 1ไปครับ รอบที่7ผ่านไปแล้วนะครับ หรือ6จำไม่ได้แล้ว โอเค ตอนนี้ <coughs> ไปต่อ จุดที่ต้อง jog แล้วก็ต้อง jog ต่อครับ สรุปรอบที่เท่าไหร่เนี่ย ผมจำไม่ได้แล้ว ลืม เดี๋ยวต้องไป เปิด วิดีโอดูทีว่าตะกี้รอบที่เท่าไหร่เดี๋ยวผิดรอบ เดี๋ยวมันจะขาด ไปดูก่อนดีกว่า โอเคครับหลังจากไปเปิดกล้องดูมาแล้ว ข้างหน้านี้จะเป็นรอบที่7รอบที่7กำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับท่านผู้ชม 3 2 1ไปครับ กำลังจะขึ้นรอบที่8แล้วครับ อีกนิดเดียว พร้อม 3 2 1ไปครับ โอเคครับ ขึ้นรอบที่9พร้อม 3 2 1ไปครับ โอเคครับ ก็มาถึงรอบที่9จนได้นะ ตอนแรกนึกว่าจะมาไม่ถึง ถอดใจไปตั้งแต่ รอบที่3 4แล้ว แต่ก็ดันมาจนได้ครับ อีกนิดเดียว รอบสุดท้าย โอเคถึงจุดที่จะต้อง jog แล้วครับ ก็เดี๋ยวรอบสุดท้ายเราจะอยู่กันยาวๆนะ ผมจะ run กล้องยาวเลย จนจบรอบเลย ดูว่า เป็นยังไงบ้าง เราจะเห็นช่วงท้ายๆของผมที่มันจะแผ่วน่าดู แต่สุดท้ายก็ มาจนจบครับอีกนิดเดียว อีกหนึ่งรอบสุดท้าย ไปครับไปด้วยกันเอาให้จบ ไปกับผมให้จบนะครับ พร้อม 3 2 1ไปยาวครับสุดท้ายแล้ว โอ้ โห โอเคครับจบจนได้ เดี๋ยว ขอหายใจก่อน ครับแล้วก็จบลงสำหรับ interval วันนี้นะครับ ก็ ไม่ชอบเลยวันนี้ แต่ก็ต้องทำ เหนื่อยน่าดู ใช้ระยะทางประมาณ 5 กิโลกับ 800 เมตร 800 กว่าเมตรนะครับ แล้วก็ใช้เวลาไป รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยทั้ง sprint ด้วย jog ด้วยเดินด้วยเนี่ย 45 นาที โดยประมาณก็ได้เหงื่อโชก อันนี้ก็เป็นหนึ่งในโปรแกรมที่ วางไว้นะครับสำหรับผม แต่ละคนคงมีโปรแกรมไม่เหมือนกันของผมก็ประมาณนี้ ก็ตอนบ่ายก็จะเป็น เข้าเวทนิดหน่อย เพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อ ของวันนี้ก็จบประมาณนี้ครับ โอเคครับวันนี้เป็นวัน fitness day ก็จะเล่น fitness หน่อยจะเป็น เรื่องของการเล่นกล้ามไหล่ กล้ามท้อง กล้ามขาแล้วก็จะมีโดดเชือกนิดหน่อยก็จะทำ4อย่างก็จะได้ทั้ง full body เลย วันนี้ก็จัดอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเริ่มจากท่าแรกแล้วก็วนไปนะครับตรงนี้ก็จะ เป็นวันที่พักจากการวิ่ง เพื่อมาเล่น body weight มาเล่นเวท โอเคไปเริ่มท่าแรกกันเลยดีกว่าไปครับ
การเล่น fitness วันนี้นะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วยการกระโดดเชือก 100 ครั้งต่อเซตนะครับ ผมจะเล่นประมาณ 3 เซต แล้วก็มาต่อกันที่การเล่นกล้ามท้องโดยการเอา medicine ball เนี่ยมาทำให้มันหนักขึ้นด้วยนะครับ ก็จะเล่นกล้ามท้องประมาณ 30 ครั้งนะครับ ก็จะเล่นอีก 3 เซตเหมือนกัน หลังจากเล่นกล้ามท้องเสร็จแล้วเราก็จะมาเล่นท่าหลังต่อนะครับ พร้อมกับบิดตัวไปด้วย โดยใช้ medicine ball เนี่ยมาช่วยในการที่จะทำให้มันหนักขึ้น ก็จะเล่นท่านี้ประมาณ 20 ครั้งครับ อีก 3 เซต มาที่ท่าสุดท้ายนะครับ ก็จะมาเป็นเรื่องของการยก medicine ball ครับ ก็จะได้กล้ามไหล่นะครับ ตรงนี้ก็จะใช้ ประมาณ 20 ครั้งต่อเซตนะครับ เล่นอีก 3 เซต ผมก็จะทำ4ท่านี้สลับวนไป ทั้งหมดนี้ก็จะคิดเป็น 1 รอบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเล่นทั้งหมด 2 รอบ
ก็ จบเซตแรกไปแล้วครับ วันนี้ก็ ทำท่าละ3เซต เซตย่อยๆนะครับ3เซตแล้วก็ เซตหลักจะมีแค่2เซตก็คือทำให้ครบทุกอย่าง1ครั้งแล้วก็วนอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็จบครั้งแรกไปแล้ว ที่เล่นก็จะมีเรื่องของกล้ามไหล่กล้ามท้องกล้ามขา ก็จะได้3ส่วนหลักๆนะครับอันนี้ก็จบ1เซต เดี๋ยวพัก5นาทีแล้วก็เราจะเล่น เซตที่2ต่อ ครับก็จบ section fitness ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พูดไม่เป็นคำเลย ก็ได้เหงื่อ แล้วก็ได้ความบอบช้ำ คงจะเจ็บไหล่อีกหลายวัน อันนี้เป็น fitness ครั้งแรกในรอบปีนะครับเป็นครั้งแรกของรอบปีนี้ ก็ปกติไม่ได้เล่นครับแต่ก็ต้องเล่นบ้าง เพื่อสร้างกล้าม แล้วเดี๋ยวไปพักผ่อนก่อน ไม่ไหวแล้วตอนนี้เหงื่อท่วมแล้ว เดี๋ยวค่อยเจอกันที่ station หน้าครับไปก่อนครับผม เช้านี้ออกจากบ้านแต่เช้าครับ มีซ้อมบอลแต่เช้า ก็ออกมาเอ็กซ์ไซส์หน่อย ก็วันนี้ก็วันพักแต่ว่าการทำภารกิจเราก็ยังไม่ได้พัก ก็ออกมา ซ้อมฟุตบอลกับน้องๆครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นตรงนู้น coordination เหมือนเดิมก็ตรงบันไดลิงอะนะขึ้นมาแล้วก็ sprint ออกตรงนั้นนิดนึงแค่นั้นเอง
หลังจากที่วอร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มาต่อกันที่การทำ coordination ในเรื่องของความสัมพันธ์ของร่างกาย เพราะจากคราวที่แล้ววายุยังทำได้ไม่ดีนัก แต่หลังจากให้การบ้านไปก็มีการพัฒนาขึ้นจากเดิม แต่ก็ยังข้ามไม่ได้ เราก็ยังคงซ้อมเรื่องนี้กันต่อไป แต่จะต้องเพิ่มท่าทางที่หลากหลายให้มากขึ้น สุดท้ายก็ไม่ลืมเรื่อง speed ต้นที่พยายามพัฒนาด้วยเช่นกัน
แรงยัง อย่างที่บอกนะเวลากลับไปบ้านเอาบันไดลิงทำใช่ไหมแล้วแกสังเกตตัวเองถ้ามันออกอย่างนี้เมื่อไหร่ ตัวจะบิดแล้วมันจะไม่ไปเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาอย่างนี้เวลาที่เราทำบันไดเราทำอย่างนี้ถูกไหม แขนก็ไหลเราไปอย่างนี้ ขามันก็ยกอย่างนี้เพราะฉะนั้นเวลาออก speed ก็ไปอย่างนี้เหมือนกัน เราไม่ได้วิ่งไป ถ้าวิ่งอย่างนี้ปุ๊บตัวเบี่ยงแล้วก็ทำให้แกแบบไม่เร็วนะใช่ไหม ก็ต้องกลับไปถ่ายแล้วก็ปรับตรงนี้หน่อย แล้วก็ถ่ายตรงนี้ โอเคก็จบ ในช่วงเช้าเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวันนี้ เดี๋ยวไปหาอะไรกินอร่อยๆดีกว่า พักผ่อน เดี๋ยวบ่ายจะไปทำกิจกรรมอีกนิดหน่อย วันนี้ก็จบภารกิจในช่วงเช้าแล้ว
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ออกมาวิ่งกันตอนเช้า ซึ่งในช่วงนี้ฟ้าก็จะสว่างช้าหน่อย มันเลยทำให้ผมวิ่งท่ามกลางความมืดอยู่พักใหญ่ แต่สำหรับผม ผมว่ามันก็ดีนะ ดีกว่าวิ่งกลางแดดร้อนๆล่ะครับ ก็วิ่งอยู่พักใหญ่ สุดท้ายฟ้าก็ค่อยๆสว่างขึ้นเรื่อยๆ การซ้อมตามโปรแกรมที่เตรียมไว้สำหรับไปมาราธอนก็ดำเนินไปวันต่อวัน จบอาทิตย์นี้แล้วก็เหลือแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้น ความรู้สึกตื่นเต้นก็ค่อยเพิ่มขึ้น การเตรียมตัวทั้งการวิ่งและกิจกรรมต่างๆก็ดำเนินไปอย่างระมัดระวัง กลัวเหตุที่คาดไม่ถึงแล้วจะไปวิ่งตามแผน เพราะถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นจริงๆ ผมคงจะเศร้าน่าดู
วันนี้มีโอกาสดีได้มาเดินอยู่งานวัดครับ ที่วัดสะพานสูง เมื่อกี้ก็ผ่าคนเยอะๆมาแล้ว ตอนนี้กำลังไปหาอะไรกินอยู่ เราไปหาอะไรกินอร่อยๆก่อนดีกว่า นานๆได้ออกมาเดินทีครับ คนโคตรเยอะ บอกเลยว่าคนเยอะมาก แต่ก็โอเคดีครับ ตื่นเต้นดี ถ้าใครเข้ามาหาอะไรกินแถวนี้ก็ยากหน่อยเพราะว่าต้องต่อคิวยาวมาก นี่เราก็เดินไปเรื่อย เมื่อกี้เดินผ่านคนเยอะๆมาแล้วครับ ฝั่งนี้ก็จะ สุดทางแล้ว ถ้าจะตรงไปฝั่งนู้นจะเป็น ดนตรี วันนี้มีคอนเสิร์ตลำไย แต่ถ้าทางขวาไปนี่จะเป็นอาหารการกิน ก็ เดินชมมาพักใหญ่ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินดีกว่า ดูคนครับ เยอะมาก งานประจำปี นานๆมาที ตื่นเต้นดีเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินดีกว่าครับ ได้แล้วอาหารเย็นวันนี้ หอยทอด ที่ไม่ต้องต่อคิว เราไปชิมดูก่อนว่าอร่อยไหม อร่อยครับท่านผู้ชม เวลาชิมอาหารแล้วต้องบอกแบบนี้อร่อยมาก ขอบอกชื่อร้านอะไรไม่รู้ อร่อย โอเค ขอบคุณก่อนนะ
เพื่อให้คนได้ดูนี่ไงเนาะมันหมดยุคลบลาข้าวฟันกันแล้ว
เราจะลองความแม่นกันหน่อย ดูว่าจะได้กี่ตัว
เราเป็นเพื่อนกันแล้ว นะพม่าจีนไทย มาวัดได้
ครับ
นะไม่มีข้อห้าม วัดเป็นที่พึ่ง ของปวงชนคนทุกคน
จะแม่น
ไม่ว่าพุทธคริสต์อิสลาม ในนามศาสนาอะไร เดียวให้เป็นคนดีมีศีลธรรม อย่ามาก่อเรื่องก่อราว คนเดิน อย่าเพลิดเพลินนะกระเป๋าระวังเขาล้วง
ไม่ได้เรื่อง
โทรศัพท์จะเหน็บไว้ข้างหลังนะแหมบางคนโชว์โทรศัพท์ไอโฟน ราคาแพง
อีกลูกเดียว
ถ้า บทเพลงลำไยคืนนี้
ถ้าไม่โดนเดี๋ยวเราจะไปทำอย่างอื่นแล้ว
ราคาเท่าไหร่ ให้ออกเลย
โอเค
มาก่อเรื่องเสียหาย
จบ เดี๋ยวไม่เล่นอย่างอื่นต่อ โอเค
เจอทำบุญด้วยอะไรนะ
จบไปแล้ว20 บาท จบกัน
ทำไมเสียงถึงไพเราะหัวเราะก็ดูดี
ก็เดี๋ยวเราจะไปทำอย่างอื่นต่อ พอดีกล้องหลัก แบตหมดแล้ว
นะ ชื่อก็งาม
เราต้องใช้กล้องโทรศัพท์มือถือถ่าย
หัวเราะก็ดูดีร้องเพลงแม่
เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้น
อกเราใจดีเหลือเกินนะ
เดี๋ยวจะไปดู ชิงช้าสวรรค์หน่อยชิงช้าสวรรค์ ว่ามีอะไรน่าสนใจไหม
จะมอบมาซื้อที่ดิน
ตรงนี้จะเป็น
ทรัพย์สิน
รถบังคับ
ของวัด
วิทยุ
เป็นทรัพย์สินของวัด
เราจะเดินดูไปเรื่อยนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจไหม
จะรู้
ก็ตรงนี้จะเป็น
คน
รถไฟ
คอยท่า การเวลาไม่เคยคอยคน บุญกุศลไม่เคยคอยใคร ก่อนจะไปใกล้จะกลับ
ข้างหลังนี้จะเป็นรถไฟแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ชิงช้าสวรรค์ มาตัดสินใจอยู่ว่าเราจะขึ้นไปข้างบนสวรรค์ไหม ไม่รู้คนเยอะเปล่า ก็จากการประเมินราคาแล้ว40 บาทคิดว่าเราเก็บไปเล่นวันหลังดีกว่า40 บาท เราคงไม่อยากขึ้นสวรรค์วันนี้ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อครับว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวก่อนกลับเราจะหาของกินอีกนิดหน่อย เพราะของกินเยอะมาก จากที่เช็คข้อมูลมาแล้วลำไยจะมา4 ทุ่มแต่เราคงอยู่ไม่ถึงครับ เดี๋ยวเราไปหาลำไยกินดีกว่า ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเดินดูของกินไปเรื่อยก่อนจะกลับนะครับ
ครับและนี่ก็คือ 1 สัปดาห์ของการเตรียมตัวมาราธอนนะครับ มีทั้ง การซ้อม การพักผ่อน การไปเที่ยว การกิน ทุกอย่างอยู่ใน 1 อาทิตย์นี้ ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งที่ ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวเขาไปตามต่อกันว่าอาทิตย์หน้าเราจะเตรียมตัวมาราธอนกันยังไงอีก วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปพร้อมกับงานวัดและชิงช้าสวรรค์นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ